ดิฉันได้ข่าวก็ ตกใจแต่ก็รู้ว่าวันหนึ่งก็จะต้องเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าพระองค์นั้นอายุมากนะคะ 93 ชันษาแล้ว แล้วก็ดิฉันเชื่อว่าในสิ่งที่ ท่านทำมาโดยตลอดเนี่ยเป็นสิ่งที่ประทับใจพวกเรา เด็กๆอาจจะไม่ได้รู้จักมากมายนะคะแต่สำหรับดิฉันเนี่ยประทับใจตั้งแต่ตอนที่อยู่มหาวิทยาลัย เวลาที่ ในหลวงรัชกาลที่ 9 และก็สมเด็จพระราชินี พระพันปีหลวงเนี่ยนะคะเข้ามาก็มาทรงดนตรีเพราะงั้นเวลาทรงดนตรีพวกเราก็จะสนุกสนานมากนะคะแล้วก็ดิฉันก็ อยู่ในวงดนตรีสจม.นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยมีสิทธิ์ดิฉันมักจะมีสิทธิ์ก่อนคนอื่นนะพอ มีสิทธิ์ก็คือต้องไปยืนรับเสด็จ และดิฉันก็จะทำ ทริคนิดหน่อยดิฉันจะติดดอกไม้ข้างนี้ใหญ่ๆแล้วถ้าหากว่าพระองค์เดินมาทางนี้ดิฉันก็จะหันไปทางนี้พอท่านเสด็จกลับก็หันไปทางนี้ เพื่อให้พระองค์ได้สนใจตัวดิฉันเพราะว่ามีความรู้สึกชื่นชมมากนะคะแล้วก็เราก็ได้เห็นนะคะเวลาที่ไปต่างจังหวัดแล้วก็มีงานแสดงผ้าไหมไทยหรืออะไรเงี้ยนะคะแต่ก่อนผ้าไหมไทยไม่ได้ ดังนะคะไม่ได้ดังแต่ว่าเนื่องจากสมเด็จพระราชินีพระพันปีหลวงนี้ก็ได้แต่งแล้วก็เอามาใช้นะคะ ทำให้ ผ้าไหมไทยดังไปทั่วโลกนะคะและนี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้คนในประเทศไทยนะคะชาวบ้านที่ก็เหมือนกับรายได้น้อยเขาก็ได้มีอาชีพแล้วก็ได้ทำนะคะและหลายครั้งเนี่ยที่พระองค์เสด็จไป ต่างจังหวัดพระองค์ก็จะใส่หมวกเพราะว่าแดดร้อนใส่หมวกปีกใหญ่แล้วก็แต่งตัวสวยนะคะเข้าไปในแบบหมู่บ้านนะคะหลายคนก็อาจจะว่านะคะแต่สำหรับดิฉันเนี่ยดิฉันว่ามันเป็นความรู้สึกที่ชาวบ้านเขาไม่เคยเห็นแล้วก็ชื่นชมนะคะดิฉันเชื่อว่าในสิ่งที่ ท่านทำหลายสิ่งหลายอย่างนะคะที่เป็นสิ่งที่ดีนะคะแล้วก็ ช่วยเหลือแม้แต่ตอนที่ พวกเรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง วันที่นักศึกษานะคะวันที่14ตุลาหรืออะไรในช่วงนั้นก็มีปัญหาแล้วก็ พระราชินีก็ออกมาแล้วก็พา พวกเด็กๆมหาวิทยาลัยเข้าไปอยู่ในวังเพื่อจะได้ปลอดภัย คือเรารู้ว่าทุกอย่างเนี่ย เหมือนกับพระองค์มีหัวใจที่รักประชาชนจริงๆนะคะแต่ว่าหลายคนคนรุ่นใหม่อาจจะ มัวแต่ไปฟังคนที่เขาต่อต้านแล้วก็พูดจริงๆแล้วเนี่ยท่านมีความดีมากมายเลยนะคะแล้วก็ช่วยเหลือแม้แต่กัมพูชาเห็นไหมคะตอนที่เขาอพยพมาท่านก็เป็นคนที่ยื่นมือไปช่วยนะคะแล้วก็เราก็ได้เห็นว่าทำไมประเทศไทยยังคงอยู่ดีนะคะก็เป็นเพราะว่าสิ่งที่ผู้นำนะคะ ของประเทศได้หว่านเอาไว้ในสิ่งเหล่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันเชื่อว่าในสิ่งที่ ท่านจากไปเราถ้าคนรู้จักคนที่ได้เคยอยู่ใกล้ชิดจะรู้สึกเลยเหมือนกับ มี ญาติพี่น้องหรือคุณแม่คุณพ่อหรือใครสักคนหนึ่งที่จากไปมันเป็นความรู้สึกเช่นนั้นนะคะก็อยากให้พวกเราทุกคนนะคะก็ประเดี๋ยวเราก็จะได้ดู วิดีโอนะคะว่าสมเด็จทำอะไรมาแล้วบ้างนะคะ พระพันปีหลวงได้ทำความดีความชอบอะไรไว้บ้าง พวกเราเนี่ยบางทีเราไม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์เราก็เลยไม่ได้ซาบซึ้ง เราจะต้องรู้สึกถึงบุญคุณนะคะเราจะต้องซาบซึ้งใจในสิ่งที่พระองค์ได้ทำเอาไว้เราก็คิดว่ามาดูก่อนดีกว่านะคะเรามาดูค่ะพระราชประวัติค่ะ
พระราชประวัติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นพระธิดาองค์ใหญ่ของพลเอกพระวรวงศ์เธอกรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถหม่อมเจ้านักขัตรมงคลกิติยากรกับหม่อมหลวงบัวกิติยากร ทรงพระราชสมภพเมื่อวันศุกร์ที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2475 สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีพระราชทานนามสิริกิติ์มีความหมายว่าผู้เป็นศรีแห่งราชสกุลกิติยากร มีพระเชษฐาและพระกนิษฐาดังนี้ 1. หม่อมราชวงศ์กัลยาณกิจกิติยากร 2. หม่อมราชวงศ์อดุลกิจกิติยากร 3. หม่อมราชวงศ์บุษบากิติยากร เมื่อพุทธศักราช 2479 หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรเริ่มศึกษาชั้นอนุบาลที่โรงเรียนราชินีเมื่อพุทธศักราช 2483 ย้ายไปศึกษาชั้นประถมและมัธยมที่โรงเรียนเซนต์ฟรังซิสทเวียคอนแวนต์ นอกจากการศึกษาตามหลักสูตรปกติแล้วพระองค์ได้ศึกษาเพิ่มเติมด้านภาษาอังกฤษฝรั่งเศสและวิชาการดนตรีคือเปียโน พุทธศักราช 2489 หม่อมเจ้านักขัตรมงคลกิติยากรทรงได้รับแต่งตั้งให้เป็นเอกอัครราชทูตประจำราชสำนักเซนต์เจมส์ประเทศอังกฤษทรงพาโอรสธิดาทุกคนไปด้วย ระหว่างพำนักอยู่ในประเทศอังกฤษหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรได้ศึกษาภาษาอังกฤษและภาษาฝรั่งเศสควบคู่ไปกับการเรียนเปียโนกับครูพิเศษ แต่อยู่ที่ประเทศอังกฤษไม่นานนัก หม่อมเจ้านักขัตรมงคลกิติยากรทรงต้องย้ายไปเป็นทูตที่ประเทศเดนมาร์กและประเทศฝรั่งเศส ณประเทศฝรั่งเศสนั้นหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรยังคงเรียนเปียโนและฝึกซ้อมอย่างขมักเขม้นด้วยประสงค์จะเข้าศึกษาในวิทยาลัยดนตรีอันมีชื่อเสียงของกรุงปารีสคือ Conservatoire National de Musique พุทธศักราช 2491 หม่อมเจ้านักขัตรมงคลกิติยากรและครอบครัวได้รับเสด็จสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชซึ่งโปรดเสด็จโดยรถยนต์จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์มากรุงปารีสเพื่อทอดพระเนตรโรงงานผลิตรถยนต์เสมอเป็นเหตุให้ทรงคุ้นเคยและต้องพระราชอัธยาศัยกับหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากร ครั้นเมื่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในเดือนตุลาคมปีเดียวกันนั้นจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรเข้าเยี่ยมพระอาการเป็นประจำสมเด็จพระชนนีศรีสังวาลจึงได้ทรงขอให้หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรพำนักณประเทศสวิตเซอร์แลนด์ หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรได้ศึกษาต่อที่โรงเรียนปองซิยองนาครินาเจคริเวซึ่งเป็นโรงเรียนประจำที่มีชื่อเสียงด้านการสอนวิชาชีพพิเศษของกุลสตรีแห่งเมืองโลซาน อีกหนึ่งปีต่อมาสมเด็จพระชนนีศรีสังวาลได้ทรงสู่ขอหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรและมีพิธีมั่นระหว่างสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชกับหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรเป็นการส่วนพระองค์เมื่อวันอังคารที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2492 ณ โรงแรมวินเซอร์ เมืองโลซาน พุทธศักราช 2493 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเสด็จนิวัตพระนครเพื่อถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรตามเสด็จด้วย และต่อมาเมื่อวันศุกร์ที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2493 ได้จัดพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสณวังสะประทุมโดยสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าทรงเป็นประธานในพระราชพิธี ในการนี้หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระราชินีสิริกิติ์ ครั้นเมื่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในวันศุกร์ที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2493 เฉลิมพระปรมาภิไธยเป็นพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเฉลิมพระอิสริยยศสมเด็จพระราชินีสิริกิติ์เป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถมีพระราชโอรสธิดาดังนี้ 1. สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี 2. สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ์ 3. สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิรินธรเทพรัตนสุดากิติวัฒนาดุลโสภาค 4. สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ต่อมาพุทธศักราช 2499 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีพระราชศรัทธาเสด็จทรงออกทรงพระผนวดตามโบราณราชประเพณีเป็นเวลา 15 วัน ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีเป็นผู้สำเร็จราชการ ให้ทรงปฏิบัติพระราชกิจแทนพระองค์ ทรงเป็นประธานในการประชุมองคมนตรีและการประชุมพิจารณาพระราชบัญญัติต่างๆด้วยพระปรีชาสามารถ ด้วยเหตุนี้ในวันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาวันพุธที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2499 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเฉลิมพระนามาภิไธยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ครั้นพุทธศักราช 2559 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จสวรรคต สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารได้เสด็จขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติเฉลิมพระปรมาภิไธยเป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ์มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อวันอาทิตย์ที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเฉลิมพระนามาภิไธยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ทั้งในฐานะที่ทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชินีของไทยและในฐานะคู่พระราชหฤทัยแห่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรกล่าวคือทรงช่วยแบ่งเบาพระราชภาระทั้งหลายเป็นอันมากเพื่อประโยชน์ในการช่วยเหลือประชาชนและการพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองเห็นได้ชัดจากพระราชกรณียกิจที่เผยแพร่สู่สายตาประชาชนอยู่ในทุกวันนี้
ท่านผู้ชมครับ เมื่อ 9 ปีที่ผ่านมา วันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 เวลา 15:52 น.พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จสวรรคต พระสงฆ์นิกรชาวไทยได้สูญเสียสวนรวมจิตใจไป และในวันที่ 24 ตุลาคม 2568 เวลา 21:21 น.นับเป็นอีกวันที่ปวงชนชาวไทย ต้องสูญเสียแม่ของแผ่นดิน อันเป็นที่รักของประชาชนคนไทยทุกคน พระราชดำรัสครั้งหนึ่งของพระองค์ท่านพระพันปีหลวง ซึ่ง เราเชื่อว่ายังอยู่ในความทรงจำของประสบนิกรคนไทยทุกคน พระองค์ท่านทรงเห็นความสำคัญของป่า ทรงพระราชดำริว่าน้ำกับป่าเป็นสิ่งเกื้อกูลกัน พระองค์ท่านตั้งพระราชฤทัยที่จะสนับสนุนพระราชปณิธานของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ดังพระราชดำรัสที่ว่า
พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำฉันจะสร้างป่า พระราชดำรัสสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชทานแก่ราษฎรบ้านถ้ำติ้วอำเภอสองดาวจังหวัดสกลนครเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2525 ทรงมีพระราชสวนีให้จัดตั้งโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่อันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีพระราชประสงค์ให้ประชาชนกับป่าอยู่ร่วมกันอย่างพึ่งพาอาศัยกันเกื้อกูลกันสร้างความเจริญงอกงามให้แก่กันและกันทรงตระหนักดีว่าการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าไม้ต้องอาศัยความร่วมมือจากประชาชน เมื่อทรงเริ่มโครงการป่ารักน้ำแห่งแรกที่บ้านถ้ำติ้วจังหวัดสกลนคร ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ชายซึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัวมารับจ้างปลูกและดูแลรักษาป่าควบคู่ไปกับการทำเกษตรกรรมมีรายได้เสริมของสตรีจากงานศิลปาชีพขณะเดียวกันก็ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เผยแพร่ความรู้ความเข้าใจถึงความสำคัญของป่าที่มีต่อแหล่งน้ำและการดำเนินชีวิต ความสำเร็จของโครงการป่ารักน้ำบ้านถ้ำติ้วเป็นต้นแบบให้เกิดโครงการป่ารักน้ำในพื้นที่ต่างๆของประเทศ
ด้วยพระเมตตาและสงสัยพระราชฤทัยในเรื่องความเป็นอยู่ในทอดพระเนตรพร้อมทรงตรวจความเรียบร้อยบ้านพักอาศัยด้วยพระองค์เองพร้อมโปรดให้ดำเนินการปรับพื้นที่ทำกินโดยการทำนาขั้นบันไดเรียนรู้การจัดสรรพื้นที่เพื่อทำการเกษตรพื้นที่รอบบ้านเลี้ยงสัตว์ที่กินกินสัตว์ที่เลี้ยงปลูกพืชผักสวนครัวพืชสมุนไพรเป็นอาหารและยาไปพร้อมๆกันที่สำคัญสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ทรงสร้างชีวิตที่เรียบง่ายแต่มีความมั่นคงดำรงไว้ซึ่งภูมิปัญญาท้องถิ่นเอกลักษณ์ของแต่ละชนเผ่าเกิดความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพสร้างรายได้เสริมที่มั่นคงให้กับราษฎรของพระองค์ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ พระราชกรณียกิจในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้สร้างคุณูปการมากมายบนดอยสูง ด้วยการทรงงานการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ ซึ่งจะเป็นร่มพระบารมี แผ่ร่มเงาช่วยพิทักษ์ป่า รักษาต้นน้ำลำธารภาคเหนือ ให้ดำรงประโยชน์แก่คนไทย แผ่นดินไทยต่อไป โครงการรักน้ำเพื่อพระแม่ของแผ่นดิน ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 สะท้อนความสำเร็จของการพัฒนาเกษตรบนพื้นที่สูง ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำไปจนถึงปลายน้ำตามรอยศาสตร์พระราชา โดยไม่บุกรุกทำลายป่า พร้อมทั้งพัฒนาและอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ อันเป็นภารกิจหลักของสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง องค์การมหาชน เพื่อสร้างต้นแบบแห่งความสำเร็จของการทำเกษตรบนพื้นที่สูงอย่างยั่งยืน
โครงการรักน้ำเพื่อพระแม่ของแผ่นดินที่จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยทางสถาบันได้เข้ามาดำเนินงานอย่างจริงจังนี่ก็ในประมาณปี 2556 โดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากทางรองผู้ว่าราชการจังหวัด ทางทหารก็ ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี เป้าหมายก็คือให้คนเนี่ยเขาได้มีความรู้ประกอบอาชีพด้วยตนเองมีรายได้ แล้วก็พัฒนาเขาเนี่ยให้เป็นวิทยากรเป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชน
ดังความสำเร็จในพื้นที่ตำบลบ่อภาค อำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลก โครงการรักน้ำเพื่อพระแม่ของแผ่นดิน คือจุดเปลี่ยนชีวิตของเกษตรกรบ้านรักชาติ ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตจากการปลูกพืชไร่ เกษตรเชิงเดี่ยวสู่การทำเกษตรผสมผสาน จากข้อจำกัดของพื้นที่ที่มีความลาดชัน มีพื้นที่ราบสำหรับทำการเกษตรน้อย การบริหารจัดการพื้นที่อย่างเป็นสัดส่วนจึงมีความสำคัญด้วยการปลูกพืชทั้งระยะสั้นและระยะยาว ให้ผลผลิตตอบแทนหมุนเวียน สร้างรายได้ตลอดทั้งปี พร้อมเรียนรู้การอนุรักษ์ดินและน้ำด้วยหญ้าแฝก เกษตรกรมีองค์ความรู้ พัฒนาขึ้นอย่างเข้มแข็ง ทำหน้าที่เป็นวิทยากร เป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชน ขยายผลถ่ายทอดสู่ราษฎรอย่างครอบคลุม
การเริ่มตรงนี้นะคะก็คือเริ่มจากศาสตร์พระราชาที่เอาองค์ความรู้จากท่านในหลวงรัชกาลที่ 9 มาปรับเปลี่ยนดำเนินชีวิตเนี่ยก็คือมีฝายจากโครงการรักน้ำเพื่อพระแม่ของแผ่นดิน มาต่อเติมเรื่องน้ำให้พอมีน้ำสามารถมีรายได้ทั้งปีพืชรายวันแล้วก็เก็บผักขายปลาถ้ารายเดือนเราก็จะมีพวกองุ่นพวกกล้วยรายปีเราก็จะเป็นไม้ผลถึงวันนี้เราก็มีอาคารฝึกอบรมการเรียนรู้ของเกษตรกรท่านที่สนใจนะคะเข้ามาศึกษาดูงานได้ค่ะ
ในขณะที่บ้านนุเทียนตำบลบ่อภาคอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลก ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการบริหารจัดการที่ดินรายแปลงร่วมกับชุมชนเพื่อกำหนดขอบเขตของพื้นที่ทำกินและพื้นที่อนุรักษ์ได้อย่างชัดเจนบูรณาการระหว่างหน่วยงานกับเกษตรกรโดยอาศัยกระบวนการเรียนรู้ตามรอยศาสตร์พระราชาภายใต้โครงการรักน้ำเพื่อพระแม่ของแผ่นดินโดยมีสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่พัฒนาชุมชนบนพื้นที่สูงเพื่อให้องค์ความรู้ทั้งหมดแปรรูปไปสู่การปฏิบัติที่สัมฤทธิ์ผลอย่างแท้จริงจนได้รับผลสำเร็จในขั้นหนึ่งแล้วก็จะขยายผลต่อไปยังเกษตรกรในพื้นที่อื่นๆ
แปลงนี้นะครับก็มีพื้นที่ 15 ไร่ทางหน่วยทหารเขาจัดให้มาทำองุ่นนี้ที่แค่งานเศษๆไม่ถึง2งานก็จะได้ 5,000 ถึง 60,000 บาท แล้วก็มีผักในโรงเรือนผักปลอดสารเป็นรายได้ประจำเดือนของเกษตรกรสวนองุ่นก็รายได้ประจำปี
เราก็ส่งเสริมความเป็นอยู่ความมั่นคงในชีวิตของราษฎรครับโดยการนำศาสตร์พระราชาเข้ามาคือการจัดทำแปลงเศรษฐกิจพอเพียง ในพื้นที่ก็มีการส่งเสริมการเลี้ยงปลาในกระชังกบในกระชังคือการนำเอาศาสตร์พระราชาในรัชกาลที่9นะครับก็คือมีกินมีใช้ทั้งปีไม่มีเงินแต่ก็อยู่ได้ครับ
เราก็ได้เห็นนะคะว่าสิ่งที่พระองค์ทำเนี่ย มีผลจนถึงปัจจุบันอย่างมาก ถ้าเป็นแต่ก่อนนะคะเวลาที่เราไปเชียงใหม่เราขึ้นไปที่ดอยคนที่นั่นเนี่ยคนดอยจะยากจนมากแต่ปัจจุบันเนี่ยถ้าเราไป โอ้โหตกใจเลยค่ะว่า เขาเนี่ยกินดีอยู่ดีกว่าเราอีกแล้วก็ดิฉันก็เจอคนที่นั่นนะคะเขาเพราะว่าเขาอยู่ในคสท.นะคะ ปรากฏว่าเขาบินไปต่างประเทศนะคะ <laughs> ดิฉันก็รู้สึกโอ้โหเดี๋ยวนี้คนภูเขาไม่ได้เป็นปกตินะคะเพราะว่าเขามีรายได้และเวลาที่เขาถวายของในคริสตจักรนะคะเหมือนกับผลแรกเขาก็เอาพืชผลมาแล้วก็มาถวายนะคะเราเชื่อว่าสิ่งที่เราได้รับปัจจุบันนะคะว่า ราษฎรกินดีอยู่ดีก็เนื่องเหตุเป็นเพราะว่า ในหลวงรัชกาลที่9แล้วก็สมเด็จพระพันปีหลวงที่ได้ทำเอาไว้นะคะแล้วเรา ให้เรารู้สึกนึกถึงบุญคุณแล้วก็นึกถึงว่าทุกสิ่งที่พระองค์ทำเนี่ยเพื่อประเทศไทยจริงๆและนี่ทำไมเราจึงมีกษัตริย์นะคะเพราะว่ากษัตริย์คือพระเจ้าแผ่นดินและเป็นเจ้าของ แล้วก็รักทุกคนเหมือนกับเป็นศิษยาภิบาลของประเทศนะคะและก็จะรักลูกแกะของตัวเองนะคะแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าดิฉันรู้สึกประทับใจนะคะแล้วก็ สิ่งที่เราจะทำต่อไปนะคะเราคิดว่าเราควรจะยืนขึ้นไว้อาลัยนะคะ ในนามของคริสตจักร YOOKPRAKUN พวกเราขอน้อมเกล้าถวายความอาลัยด้วยความสำนึกในพระมหาธิคุณล้นเกล้า ล้นกระหม่อม ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชิชนนีพันปีหลวงเราขอบคุณขอพระเจ้านั้นได้ประทานความเล้าโลมใจให้กับในหลวงรัชกาลที่10และ พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ให้ทุกคนนั้นเต็มไปด้วยสันติสุขให้เรายืนไว้อาลัยนะคะ เชิญนั่งลงได้แล้วค่ะ